เอาละครับวันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับ ชื่อร้าน Mello Topup นะครับ เป็นร้านที่เติมเกม PUBG Mobile ในราคาที่โคตรถูกโคตรคุ้ม และวิธีการเติมก็แสนจะง่ายดายแถมยังปลอดภัยอีกด้วย โดยวิธีการเติมเพียงแค่เลือกแพ็คที่เราต้องการเติมโอนเงิน และส่งสลิปพร้อมเลข ไอ ดี กับชื่อตัวละคร เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ รอไม่นาน ยู ซี ก็จะถูกส่งเข้าเกมให้เราอย่างรวดเร็ว สามารถติดตามโปรโมชั่นสุดคุ้มได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ไปที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาร้านไม่เจอนะ และทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าจะเติมก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิป อย่าลืมไปเติมกันนะครับ
เอาเหี้ยมันมาเลยกูไม่เอาแล้วใครจะเอาเอาเลยกูไม่ อุ้ย
เอาไม่เอาทรง
มีคนมีคนอยู่ข้าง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 
โอเคโอเค
แต่หลังนั้นมีแน่ๆเลย
มีแน่ๆทั้งคนทั้งทั้งไอ้เนี่ยบานเลย
หลังฟ้าเขาไปเอาแล้วเนี่ย กูมีแต่สกอร์เปียนว่ะ จะเป็นจอห์นวิกข้างหน่อยโอ้โหจบแล้ว ถ้าไม่ห้ามนะบอกเลยหมดตี้อ่ะตี้นั้นนะ
เนี่ย ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยสี่ตัวเนี่ย นี่ไงข้างหน้าพี่นี่ไง
มีมี มีแต่สกอร์เปียนมีอยู่ เฮ้ยระวังนะระวังนะ ของเจ๊ง ปืนไม่ drop เลย
น็อกหนึ่งบ้านนี้บ้านนี้น็อกแล้วบ้านนี้น็อกแล้ว ข้างหน้าผมสองคิมบ้านนี้สอง โอเค
เอาเอา
น็อกสะน็อกสองน็อกสอง
เฮ้ยเกินไป
จริง
ตรงนี้เจ็บมากตรงนี้เจ็บมากหนึ่งตัว
โอเค
ตรงมาเจ็บมาก
น็อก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 แต่ตัวเดียว
ตรงไหนน็อก
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
เออหมดวะ
ตรงตรงมา
อ๋อบ้านนู้นเหรออ๋อโอเคโอเคได้ยินแล้วหลังหลังกำแพง
หมด
เออ
ไว้
กับข้าวกับข้าว
เรื่องพี่
พี่หิวพี่อยากกินก๋วยเตี๋ยว มีอะไรไหม
ระหว่างผมกับก๋วยเตี๋ยวพี่จะกินไหนก่อน
ก๋วยเตี๋ยว
อ้าว
นี่มี buggy ซ้ายมือ
ซ้ายมือเอามันก่อนเอามันก่อนเอามันก่อน
ขับเลย
ฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งเลย
ยืน
เราเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ยิงมัน อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเออไว้ ตาย ตาย
คนอยู่ อะไร
เราต้องช่วยยิงเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ปล่อยไปเลย
นี่ไงบอกแล้วว่ามีคน เอ้ยมานี่ก่อน
มันยังไม่ตายนะ
มันอยู่ไหน
เออเออมันน็อกอยู่มันตีเดียวกันหมดเลย
อยู่ข้างหน้ายังอยู่ข้างกำแพงเหมือนเดิมอะ นั่นแหละไปอ๋ออ๋อพี่ยิงมันน็อก
ทำให้นะ
เอ้า
แล้วเหรอ
เฮ้ยกูหันไปหันไปยิงโดนได้ไงวะ
ใช่ครับ
พี่ไม่รู้ว่ามันน็อกพี่ก็งงอยู่ทำไมมันไม่มาซ้ำพี่
โหดเกิน
โคตรมั่วเลย
คิมกับว่าพี่เอ็มล้มเลยเมื่อกี้
เออพี่มั่ว
คือแบบ เขานอนเนียนเลยอะ
พี่หัน
เราจะขี่หน้ารถได้ไหมเนี่ย
รีเฟกไวชลาแล้วยิง
หมดแล้วยังหมดแล้วเหรอ
นั่นรถปะข้าง หน้าเทโรใช่รถไหมไม่ใช่หารถก่อน
What the fuck
มันต้องเหลืออีกตัวหนึ่งอะ เนี่ยสองตี้เนี่ยเรายิงไปสามสาม
มี buggy อยู่ข้างใน
อ่าพี่เห็นมอไซค์เห็นปะนะเดี๋ยวพี่เอาไปรับเขา
มี buggy อีกอันหนึ่งฮะเดี๋ยวเอา buggy ดีกว่า
มอไซค์จะเร็วไหมเออโอเคบักกี้ก็ได้
คน เห็นป่ะเมื่อกี้ผมยิงได้ไงวะ
จะได้ยิงได้
เราเดี๋ยวติ๊กตอกอีกแล้วใช่ไหม
อืม
รีเฟกวัยรุ่น
พี่มาแล้วน้อง
วัยรุ่นสร้างตัวเฮ้ยคนนะน่ะ
บอทบอท
ๆคิม
ขอแป๊บนึงแล้วกัน
เนี่ยเราข้างหน้าก็มีรถเฮ้ยมีรถไปหามีรถไปหาระวัง
เอามาดิ
ริมทะเลฝั่งซ้ายมืออะ
เฮ้ยมัน
น้ำมันรถเราจะหมดแน่ๆเลยอะคิม
ว้ายเหี้ยว้าย
โอ้โหเต็มเลย
โอ้ยมึงเกินเฮ้ยมันหมอบมันหมอบอยู่หลังรถมันหมอบอยู่หลังรถกูจะตายตายแน่ตายแน่เหี้ยโคตรเยอะ
โอ้ย เอือ
เยอะเก
มันเจ็บมิากทำไมยิงไม่ตายจากตัวเลยวะ
นอ้า
สีเลยเหรอ
ดีเลย
สี่เลยสี่เลยสี่เลยผมกระจาย damage เกินไปอะ
มีสไปเดอร์แมนข้างบนอ่ะตัวหนึ่ง
What the fuck นี่มันหันมาเห็นแล้วเวลางานนี้
เดี๋ยวมันก็ได้
ทำไมผมไม่วิ่งขึ้นทำไมผมไม่โดดขึ้นบนหลังคาวะ
เป็นคำถามที่ดีผมก็ควรทำเหมือนกัน
เออเมื่อกี้ทำไมผมไม่โดดขึ้นบนหลังคาวะผมกลัวมันจะกลับผ่านเฉยไม่คิดว่ามันจะทิ่ม
ฟรีเลย
อุ้ยสไนด์ด้วยไม่กล้า
อุ้ย
ว่าแล้วพี่ซ้าย
เอดับ
ไม่เอ้ย
ดึงไม่ได้นะดึงไม่ได้นะ
นึกว่าเป็นได้ใช่ไม่เป็นไร
ต้องรอให้เขา
ไหวไหม
ให้มันโถมมาให้มันโถมมาให้มันโถมมา
ดันมา อืมให้มันโถมมา
นี่ซ้ายมาละนี่ตัวนี้มาแล้วนี่จ้าเอมาหน้าพี่แล้วนี่มันพิกมายิงพี่โอเต้นใส่กูด้วยแฮปปี้ไปปะ
ไปก่อนเลยคนแรก
ลากด้วยลากด้วยนี่แน่อุ้ยเอาดิเอาดิก็มาดิครับมาดินี่เกือบน็อกขาดเม็ดเดียวมั้งน่ะเฮ้ยสวย
ต้องไปดึงตรงไหนเนี่ย
ไปดึงนอกวงก็ได้มั้ง
นี่นี่ซ้ายมือซ้ายมือไกล
ข้างบนอ่ะ
ไม่
ๆใช่ใช่
ใช่ปะ
ไม่ขวามือไงนี่ไงขวาเนี่ย
ล้อ
อ๋อนี่นี่
ข้างๆเนี่ย
ช็อกอ่ะข้างล้อช็อกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวบินเข้าวงเลยนะถ้าดึงแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบินเข้าไปตรงตรงบ้านตมนั่นแหละน่าจะมีของเยอะ
เออ mark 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 จะให้เข้าไปตรงไหนนะ mark ไว้ดิพี่จะได้เชิดหน้าไปบ้านน้ำเหรอ
นี่ไงนี่ไง mark บ้านที่ผม
อ๋อ
mark
โอเค mark ไว้เลย
โคตรเอาอ่ะสี่หนึ่งเอาไม่อยู่
โดนเอ เค ไปนี่จุกอะบอกเลย
เจ็บ
นี่ เสียงเราไม่พอด้วยครับ ตึงดึงหน้าแล้ว
กลับมาซะเพื่อน
บินกลับไปที่เดิมเลยตรงบ้านอะ
ได้ได้ได้ พี่จะไปเก็บของพี่ทรายน่าจะใกล้ เฮ้ยเราเก็บของเพื่อนมันเลยดีกว่า
ศพซ้ายอ่ะเออศพซ้ายเนี่ย ไหนแวะ
ไปก่อนไหม
ไอ้สปีเอง ไม่เหลืออะไรเลย
มาขึ้นรถขึ้นรถ
ครับผม
วงเริ่มเจ็บแล้ว
ไปไปไปเข้าวงกันเถอะมีรถกันเปล่า
ครับผม
วงวงประกบแล้วนะ
โอเค
เฮ้ย
มันก็ดึงเพื่อนนั้นน่ะไอ้ตีนั้นน่ะ
ครับ
ซ้ายมือรถเต็มเลย
ไปไปไป
อ่าวิ่งอยู่อ่ะเห็นปะ
ตรงไหน
พี่เล่นไม่ได้นะพี่เล่นไม่ได้เลยไม่มีปืนเลยเห็นไหมมันกำลังวิ่งไปทางนู้นอ่ะเห็นปะเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถคิม
อ๋อฝั่งตรงข้ามกำลังเปลี่ยนรถอยู่
เราเข้าบ้านเลยแล้วกันยาฮู
เหมือนขับไปโกดัง
วิ่งเหี้ย เฮ้ยเลื่อนเลื่อนรถได้ไงอะเกิน
ไอ้คอนคอน
ไม่มีรถมาใกล้
เอาเฮ้ยเหี้ยแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
ชนบ้านด้วย
มันขึ้นมากับปะบอยรับหน่อยรับหน่อย
หาย อัน
ช่วย
มาอยู่มา
หนึ่งนะฮะ
รับหน่อยข้างล่าง
ปาคิมเข้าไปไหม
รับอยู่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  แอบฝั่งนั้นไว้แอบฝั่งนั้นไว้รับอยู่ระวังเออตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวขึ้นข้างบนเดี๋ยวขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
ผมก็นึกว่ารถเพื่อนผมก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ไม่ศัตรู
ถ้ามันออกไปข้างนอกอะคิมยิงฟรี
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เออสวยน้องหนึ่ง
โอเค
เอ้ยเหมือนมันปาระเบิดข้ามหัวเรา
เอ๊ะ ชื่อนี้คุณ โหดอี
มันเหลือตัวเดียวมันมีสองตัว
เฮ้ยกดผิด
เร็ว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 
ไอ้เชี่ย โอ้ยิงไม่ติด มันอยู่ในโรงรถตัวหนึ่งมันอยู่ในโรงรถตัวหนึ่งกำลังดึงเพื่อนอยู่ ทีมใดทีมใดในโรงรถในโรงรถดึงเพื่อนอยู่ ดึงเพื่อนอยู่ โอเคสวย
หมด
เออ
เฮ้ยผมยิงไม่ติดอีกแล้ว ไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
น่าจะเหลือที่นั้นแหละมีรถค้างบนเขาอ่ะ
ใช่ใช่ตรงนั้นเลย
เห็นใช่ปะ น่าจะดักไอ้นี่อ่ะรอคนเก็บ airdrop
ไป มีน้ำมันป่ะคันนั้น
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยมีนิดนึงฮะ
เหมือนกัน
พอๆกันเลย
เอ้าโอ้ตกใจ <laughs> นึกว่าพี่ชายโดน
อืม มนเคนไม่มีใช่ป่ะน่ะลองมนเคนนะ
ยังไม่เห็น อุ้ยโอ้โหมีมีบนเคน
ไง มนเคน
<laughs>
พี่ชายมาดึงหน่อย บนเคนข้างบนอ่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยข้างหน้าหน้าฝั่งนั่นแหละข้างบนนั่นแหละ
น็อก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 
เฮ้ย
เออ
นี่น็อกนี่น็อก
คิมอยู่ไหนวะ
หัวหลุดเลยอยู่
ไอ้นี่น็อก
ฝั่งนู้นก็มีแป๊บนึงต้องปาสโมกก่อน
ข้างนอก ไอ้บ้าเอ้ย คิมยืนอยู่ตั้งนานมันไม่ยิงอ่ะ
อืม
ก็เลยกะว่าไม่มี น่าจะ โคตรแสบ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เพราะมันอยากใช้สไนอยู่หรือเปล่า
เอดับเบิลยูด้วย
ตุ๊ด เอ๊ะมันโดดไปไหนแล้วอะ
เราก็ต้องไปฝั่งนู้นใช่ไหม
มันโดดลงข้างล่างลงน้ำ
อ๋อก็ว่ามาทีเดียว
ตัวบนเคนนะ อ๋ออยู่นี่
อุ้ยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากแล้วเจ็บมากแล้วขึ้นได้เลยนะขึ้นได้เลยนะ น็อกหนึ่ง
ตาย
มีอีกยังมีอีก มันตกไปข้างล่างหนึ่งตัว
อ่าอ่าผมเห็นอยู่ตัวที่ตกข้างล่าง
อยากชาร์จเหมือนกันน่ะไปด้วย
อ้า
เออ
ว แอบข้าเห็นนะแอบเนียนหนอ
สุดยอด